สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะ นี่อยากทักทายเป็นภาษาใต้ได้ไหมคะ พูดไม่ได้นะ เอาภาษาอีสานแล้วกัน เป็นจังไดแน่ สำบายดีบ่ ค่ะ นี่ค่ะวันนี้ค่ะมาแบ่งปันในหัวข้อนะคะ Member Story นะคะ เป็นเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะ จะแบ่งปันอย่างไรให้กับสมาชิกทุกท่านนะคะ ได้รู้สึกว่าวันนี้ค่ะ เราเดินทางมา แล้วเราใช้ชีวิตมา ทั้งหมดของเราเนี่ยค่ะ เรามีสิทธิ์เลือกเนี่ย เราเลือกได้ไหมนะคะ ค่ะ นี่เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดในภาคอีสานค่ะ นี่เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ชีวิตนี้ก็ เป็นลูกชาวนาค่ะ นี่ถามกันกับ partner หลาย ๆ ท่านนะคะ ว่าเราเป็นลูกชาวนาเนี่ย อะไรที่ทำให้เรามีและเราขาดนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรามีค่ะ เรามีข้าวกินนะคะ แต่เราไม่มีเงินใช้ค่ะทุกคน สิ่งเดียวเลยที่เราขาดไม่ได้จนนะคะ แต่ไม่มีตังค์นะคะ สิ่งนั้นแหละค่ะ ไม่ได้จนนะคะ นี่ค่ะก่อนที่จะมาทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ นี่ทำงานอยู่2อย่างค่ะ เมื่อเรามีทางเลือกน้อยนะคะ สิ่งที่เราต้องเลือกคือสิ่งที่เราต้องยึดเลยในการใช้ชีวิตคือความขยันค่ะ และก็ความอดทนนะคะ อดทนให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในงานที่เราทำค่ะ นี่ทำงานประจำมา 14 ปีนะคะ ในตำแหน่งเลขานุการนะคะ แล้วก็ตัวแทนขายประกันชีวิตค่ะ นี่ใช้เวลาทั้งหมด 14 ปีแลกกับเงิน ไม่ถึงแสนบาท วันที่นี่ได้พบกับอะโทมี่ค่ะ สิ่งที่ทำให้นี่ขนลุกมากๆนะคะ ก็คือการเข้าร่วมงานสัมมนาแบบนี้ครั้งแรกค่ะ นี่ขอมือคนที่มาครั้งแรกวันนี้ได้ไหมคะ ทุกท่านรู้ไหมคะ วันที่นีมามีหลายคนมาเพราะตั้งใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ ขอมือคนที่แบบตั้งใจมางาน Success เลย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ แต่วันนั้นสิริกรไม่ใช่ค่ะ วันนั้นนีมาเพราะว่า นี่จะมาบอกกับสปอนเซอร์คนที่ชวนมานะคะ ว่าฉันมาแล้วนะ นี่คิดอย่างนั้นค่ะ แต่สิ่งที่นี่ได้ยินคำนั้นค่ะ วันที่นี่เข้ามานั่งฟังในงานสัมมนาค่ะ นี่ได้ยินคำว่า คนรวยที่ไหนเขาเขียนรับรายรับรายจ่ายกัน ได้ยินไหมคะเมื่อวาน ใครได้ยินบ้างคะ เมื่อวานค่ะนี่ได้ยินคำนั้น วันที่นี้เข้าร่วมงานครั้งเดียว พอได้ยินเสร็จหลังไม่ติดเก้าอี้เลยค่ะ มันร้อน มันรู้สึกว่าอะไรอ่ะนี่เรากำลังมาอยู่ในสถานที่แห่งไหนมีคนมาชี้เป็นชี้ตายให้เราด้วยเหรอว่าเราอยากเขียนรายรับรายจ่ายนะถ้าเราอยากมีชีวิตใหม่ นี่ตั้งใจตั้งแต่วินาทีนั้นค่ะ นี่ตั้งใจที่จะเรียนรู้ในระบบแบบนี้ทั้งวันค้างคืนเหมือนกันค่ะ เขาให้เขียน life scenario มันก็คืออะไรอ่ะแต่ก็เขียนค่ะ เขียนไปตามที่เราคิดว่าเราอยากได้อะไรเมื่อคืนหลายๆคนเขียนใช่ไหมเมื่อกี้ขอมือหน่อยคนเขียนเมื่อคืน เขียนอย่างมี inner นะคะเขียนจนน้ำตาไหลแค่คืนเดียวนะคะ ดีทำงานในธุรกิจงานประจำมา14ปีแลกรายได้แค่ 30,000 บาทในตำแหน่งเลขานุการ แต่วันที่นี่มาฟังรุ่นพี่หลายๆคนนะคะที่เข้ามาทำงานอะโทมี่ นี่นั่งอยู่ข้างหลังค่ะแต่นี่มองคนทั้งข้างหน้าทั้งหมดเลย นี่มีความรู้สึกว่านี่อยากจะถามแต่ละคนแต่ละคนว่าเขาคิดอะไรทำไมเขาถึงมาทำธุรกิจนี้ในวันนั้นค่ะ แต่มันถามไม่ได้เนาะแล้วแต่นั่งฟัง สิ่งแรกที่นี่ทำค่ะ นี่ได้ยินคำว่า Auto Sales Master วันที่นี่ได้ยินคำนั้นนี่รู้สึกว่า นี่ก็มองจ้องหน้าแถวหน้านะคะพี่ๆเขาไม่รู้วันนั้นนะคะเพราะว่าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนค่ะเดินเข้ามาแล้วก็แอบมามองว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหนจึงจะทำให้เขากลายเป็นผู้สำเร็จนั่งข้างหน้าได้อยากมีโต๊ะนั่งแบบนี้นะคะก็วันนั้นนะคะก็อยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลังแต่แอบมองคนข้างหน้า ทุกครั้งที่วิทยากรมาบรรยายค่ะนี่ไม่มีสักแอะเดียวที่จะทำอย่างอื่นนั่งฟังอย่างเดียวแล้วอยากรู้เคล็ดลับของพวกเขามากๆนะคะ วันที่นี่ตัดสินใจค่ะ นี่มองว่าธุรกิจอะโทมี่นะคะ ใช้เวลา 14 ปีแลกกับเงิน 30,000 บาท ในตำแหน่งเลขา Auto Sales Master ทุกคนขึ้นมาบรรยายพูดว่าเขาใช้เวลาเพียง1 ปีก็สามารถมีรายได้หลักแสนได้ มันทำให้นีสงสัยมากๆค่ะ นี่ สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะใครเป็นเหมือนนีบ้างนะยังไม่รู้รหัสตัวเองนะคะก็เลยได้ขอสปอนเซอร์ในวันนั้นนะคะพี่ขอรหัสหน่อยได้ไหมมันจะเอาไปดูว่ามันคืออะไรอะโทมี่ นี่ใช้เวลา1 คืนนะคะ ในการท่องเว็บไซต์แล้วตัดสินใจได้เลยว่านี่จะเอาอะโทมี่ค่ะ นี่ใช้เวลา2 เดือนค่ะในการขึ้นตำแหน่ง Diamond Master โดยไม่ผ่านการเป็น Sales Master นะคะ ขอบคุณค่ะ มันคืออะไรรู้ไหมคะสิ่งที่นี่เห็นวันนั้นมันคือการตัดสินใจล้วนๆค่ะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะเมื่อเราเชื่อแล้วเราเลือกค่ะเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงนะคะ แต่ story ของนี้ค่ะวันนั้นสปอนเซอร์บอกว่า ตำแหน่ง Diamond Master จะได้ทานข้าวกับ Imperial Master ค่ะ Imperial คือใครเขาบอกว่าคนสำเร็จสูงสุด ในธุรกิจของเรานี่ตัดสินใจวันนั้นเลยค่ะขึ้น Diamond ก็ขึ้นค่ะขึ้นเพื่อมากินข้าวมานั่งดูหน้าคนสำเร็จวันนั้นนะคะแล้วก็สำเร็จค่ะได้นั่งดูหน้าแล้วก็ได้นั่งทานข้าวเขาแล้วก็ได้วิสัยทัศน์จากเขาไปด้วยนะคะ นี่ค่ะวันที่นี่ตัดสินใจเด็ดขาดในธุรกิจนี้นี่กลับไปทบทวนตัวเองอย่างนี้ค่ะเมื่อเราเรียนรู้แล้ว2วันเต็มๆเสียดายเงิน800ไหมคะ เสียดายเงิน800นี่เป็นคนเสียดายเงิน800ค่ะ แล้วคิดเสมอว่าถ้าวันนี้ฟังแล้วกูไม่คิดอะไรกูไม่ฟังแต่ถ้าวันนี้กูฟังแล้วกูคิดอะไรกูจะฟังบอกตัวเองแบบนี้นะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนเรียบร้อยนะก็เป็นคนเรียบร้อยนั่นแหละค่ะโอเคนะ เป็นคนตัดสินใจขาดแบบนี้นะคะเวลานี้ทำอะไรค่ะ นี่ตัดสินใจว่าวันนั้นธุรกิจอะโทมี่ใครใครเขาก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้สิ่งที่นี่ตื่นเต้นที่สุดในวันนั้นค่ะ นี่เห็นคำว่า 64,000 บาทตาย ฉันทำงานมา14 ปีอะ ที่ไปทำอะไรอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอายุก็ปูนนี้แล้วนะนี่ทบทวนตัวเองเสมอเพราะนี่เป็นคนมีความฝันอยากเกษียณในวัย55 56ไม่อยากทำอะไรที่มันยุ่งยากแล้วในความคิดนั้นหามาตลอดค่ะแล้วก็ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่าย ความโชคดีของนีในวันนั้นนะคะ นีเห็นอะโทมี่เป็นงานประจำค่ะ นีเห็นอะโทมี่ตั้งแต่วินาทีนั้นว่าเอาละ ถ้าวันนี้ฉันต้องเริ่มต้นงานใหม่สักหนึ่งงานลาออกจากงานเดิมที่มันจำเจมา10 กว่าปี นี่จะมาทำอะโทมี่นะคะเพื่อจะมาเอารายได้ 64,000 แล้วสิ่งสำคัญค่ะทุกคนนะคะนี่มีคาถานะนี่เป็นคนใช้คาถาในการทำงานนะคะ นี่ถามสปอนเซอร์เสมอๆว่าพี่คะ ในธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเขาบอกว่าเราจะมีรายได้ไปถึง3 ล้าน แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง เมื่อวานได้ยินพี่คนหนึ่งพูดเหมือนกันพี่รู้ไหมนี่ก็คิดแบบนั้นเลยนะมีพี่คนหนึ่งจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะมาแชร์เมื่อวานนะคะนี่ก็คิดแบบนั้นค่ะนี่ถามสปอนเซอร์พี่ ถ้าเราจะเอาเงินแสนเงินล้านเขาอะเราทำอะไรบ้างเราต้องทำอะไรเขาบอกว่าเราต้องทำอะไรเราก็ทำหมดเลยค่ะงาน Success Academy ค่ะตั้งแต่วันนั้นที่นี่ตัดสินใจนี่ไม่เคยขาดเลย นี่คือความเก่งของนี่ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรนะคะแต่ไม่เคยขาดงานสัมมนาเลยเพราะเขาบอกว่าคนสำเร็จเขาทำกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า คนสำเร็จเขาทำ8 คอนะ8 คอตอนแรกก็ยังไม่รู้ทำไปเพราะทำตามแต่ไม่ได้ทำเพราะความเชื่อ แต่ไม่เถียงแต่เก็บไว้ในใจว่าวันหนึ่งถ้ามันเป็นไปไม่ได้เขาไม่หลอกเราหรอกเพราะเขาทำมาก่อนเรา แล้วทุกคนคิดว่าวันนี้อะโทมี่หลอกทุกคนไหมคะ ถูกไหมคะเมื่อเรารู้แล้วอะโทมี่ไม่หลอกเรากลับไปศึกษาหาข้อมูลค่ะ ให้ดีนะคะว่าอะโทมี่คืออะไรนะคะ นี่บอกกับตัวเองทุกครั้งนะคะที่เดินทางเข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะสปอนเซอร์จะต้องสบายใจสปอนเซอร์จะต้องภูมิใจในตัวเรากับสิ่งที่เราเลือกนะคะ นี่ใช้คาถาค่ะทุกคนในการทำงานนี่สายมูนะนี่สายมูนะนี่ใช้คาถาค่ะ คาถาของนี่ค่ะ นี่อยากให้ทุกคนรู้ว่าคาถาคืออะไรนะคะ นี่มีศาสตราจารย์นะคะผู้สำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ เขาเขียนว่าบัญญัติไว้นะคะ ทำอะโทมี่ไม่สำเร็จ ถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ศาสตราจารย์ก็มานะคะวันนั้นค่ะนี่ได้ยินยังไงรู้ไหมคะนี่ได้ยินว่า3 ปีค่ะทุกคน นี่ได้ยินว่า3 ปีไม่สำเร็จเป็นปาฏิหาริย์ไม่รู้ได้ยินจากตรงไหนก็ไม่รู้นะอาจจะฟัง VOD เยอะนี่ว่าทุกคนฟังก็จะเจอนะคะ ถ้าไม่ทำไม่ผ่านก็เทมันไปนะประธานพูดนะคะอ้าวไม่ได้วันนั้นนี่คิดอย่างนั้นไม่ได้นี่ก็เชื่อเต็มหัวใจเชื่อไหมคะเดินทางในธุรกิจอะโทมี่มา3 ปีนะคะนี่เกาะแค่คำนี้เอง เมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหาในการทำงานค่ะ นี่ก็มักจะบอกว่าตอนที่ช่วงที่ทำงานใหม่ๆเราอยากเป็น Auto Sales Master ใจแทบขาดไงคะ ใจแทบขาดทุกวินาทีมันคือ Auto Sales Master Auto Sales Master มันฝังอยู่ในความคิดของเราตั้งแต่วันแรก นี่ใช้คำนี้ในการเดินทางค่ะเมื่อไหร่ที่นี่รู้สึกว่ามันรู้สึกอึดหนึ่งว่าแบบไม่อยากจะเชื่อมันจะเป็นไปได้ไหมมันเหนื่อยขนาดนี้คิดนะคะ พออ่านคำนี้มาปุ๊บ ไปต่อค่ะเพราะเขาบอกว่า3 ปีเองในเมื่อ14 แป้แลกกับ3 ปีคุ้มไหมคะ คุ้มไหมคะในการทำ Auto Sales Master ถ้าคุ้มปรบมือให้นี่หน่อยค่ะ นี่มี story นะคะตอนที่นี่ทำ Auto Sales Master นี่ขึ้นพยายามขึ้น Sharon Rose Master ด้วยนะคะวันที่นี่ทำ Sharon Rose Master นี่มี story เหมือนกัน เขาบอกว่าท่านประธานจะมาประชุมสมาพันธ์ขายตรงโลกที่ประเทศไทย นี่ตื่นเต้นมากๆนี่ตั้งลำไว้เลยนะคะว่ายังไงก็ตามแต่นี่ต้องขึ้น Sharon Rose ให้ทันเวลา ไม่ทันค่ะเพราะว่ามันติดโควิดไงฮะออกจากงานมาปุ๊บเจอโควิดยาวเลยนะคะในช่วงระหว่างที่เราเป็นชาลอนโดยไม่ได้ทำออนไลน์ไม่ได้ทำออฟไลน์นะคะทำออนไลน์และออฟไลน์ผสมกันเล็กๆน้อยๆนะคะแต่มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จเป็นชาลอนได้แต่ประธานไม่มาแต่ด้วยความที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาทั้งหมดแล้วเราหิวความสำเร็จค่ะ เราก็เลยสำเร็จเป็น Auto Sales Master ทันค่ะแล้วได้รับเข็มอันนี้กับท่านประธานฝันนี้ก็เป็นจริงค่ะอันนี้ขอปรบมือดังๆได้ไหมคะ มันคือสิ่งที่เราฝันมาฟันฝ่ามันมานะคะจนเราประสบความสำเร็จค่ะวันนี้ค่ะชีวิตนี้เปลี่ยนไปมากๆจากคนที่คิดว่าเมื่ออายุ 45 ปีจะทำอะไร วันนี้นี่เห็นโอกาสในธุรกิจอะโทมี่แม้แสงมันจะเพียงเล็กน้อยในวันนั้นที่เราไม่ได้รู้ชินคุ้นชินกับธุรกิจนี้นะคะ อ่ะนี่ก็มีสปอนเซอร์ค่ะสปอนเซอร์ของนี้ค่ะ คอยอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วก็คอยนะคะให้กำลังใจในช่วงระหว่างที่เราทำงานนะคะ เราจะไม่มองหน้าสปอนเซอร์นะคะเราคุยกันไว้แล้วนะคะว่าเราจะไม่มองหน้ากันนี่เป็นคนไม่ได้อ่อนแอนะคะเป็นคนอ่อนโยนนะคะก็เลยมีน้ำตากับทุกเรื่องนะคะค่ะนี่ ระหว่างที่นี่ทำอะโทมี่นะคะปัญหามันมีค่ะแต่นี่เชื่อว่าเมื่อมีคนสำเร็จฉันก็ต้องทำได้นี่คิดแค่นั้นพอเลยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะแล้วก็เข้าระบบเท่านั้นนะคะที่มันจะเชื่อมต่อให้เราอยู่ในธุรกิจนี้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ สุดท้ายค่ะ นี่เป็นคนที่ ไม่ได้มีความสามารถอะไรนะคะในการทำธุรกิจนะคะเครือข่าย แต่นี่แค่มีความสามารถอย่างเดียวนะคะในความเดินตาม ผู้สปอนเซอร์ค่ะ อะไรที่เราไม่รู้เราอย่าคิดว่าเราต้องรู้แล้ว 100% แล้วเคลียร์ใจให้ขาดแล้วเริ่มต้น นี่เชื่อว่าสิ่งที่เราไม่รู้แต่เรามีกูรูเขากูรูไงฮะเราไม่รู้แต่เขารู้ไงฮะเราก็ใช้เขานะคะเป็นผู้ปรึกษาแค่นั้นพอค่ะ นี่ค่ะเมื่อเรารู้ว่าโทมี่มันเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนี้แล้วนี่ก็มีความหวังต่อค่ะว่า ช่วงแรกนะคะที่เราเข้ามาทำธุรกิจเราคิดแค่ว่าเราจะเป็น Auto Sales Master ภายใน3ปีให้สำเร็จเราสำเร็จนะคะ แต่วันนี้ค่ะเมื่อเราเดินทางเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้ทุกรอบมีการประชุม ผู้บรรยายมากมายที่ให้ความรู้กับเรานะคะเราตั้งใจมาประชุมมาสัมมนาเก็บเกี่ยวความรู้วันนี้ค่ะนี่ก็เชื่อมั่นว่า ในปีหน้าค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใหม่กับตัวเองนะคะเป้าหมายใหม่ของนี่ก็คือการขึ้นเป็น Star Master ค่ะ นี่มีความฝันนะคะว่านี่จะขึ้นตำแหน่งใหม่ทุกๆปีค่ะถ้าเราไม่ทำตำแหน่งใหม่เมื่อคืนก็นั่งคุยกับสปอนเซอร์นะมีความรู้สึกว่า ธุรกิจเราไม่ก้าวหน้า เมื่อวันนี้เราเห็นโอกาสแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะเห็นสักเท่าไหร่นะคะแต่นี่เชื่อว่าถ้าคนที่เห็นค่ะมางานครั้งเดียวก็เห็นใช่ไม่ใช่ใครเห็นบ้างใครอยากเป็นเศรษฐียกมือขึ้นค่ะ สุดยอด โอ้โหภาพสวยมากนะคะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะนี่ขอการันตีหนึ่งคนนะคะ สุดท้ายค่ะ เมื่อคาถาได้ไปแล้วเนาะก็เอาไปใช้นะคะ เอาไปใช้ดูนะคะ สุดท้ายค่ะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ประธานปาร์คฮันกิวค่ะ ที่สร้างอะโทมี่ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นีเองมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ นีเชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์นะคะที่คอยเป็นทิศทางนะคะเป็นเข็มทิศให้กับนีนะคะ ชี้ความเป็นไปว่าเดินทางนี้ดีที่สุดถึงแน่ๆเป้าหมาย ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ partner นะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างกันค่ะ ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรมานะคะ เราก็คอยอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็เรียนรู้สำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอะโทมี่ประเทศไทยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือ support เป็นหลังบ้านให้เราทำงานอย่างราบรื่นนะคะ นี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะอะโทมี่ค่ะ อยู่ที่เอื้อมมือขวาค่ะ มือตัวเองค่ะ อย่าใช้มือใครขวานะคะ พบกันที่ความสำเร็จขอบคุณค่ะ